สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายครับกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัท Ausiris ครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำกันครับหลังจากที่ช่วงเมื่อคืนวานนะครับราคาทองคำได้ปรับตัวนะครับลงมาทดสอบแนวรับ 1,828 เหรียญนะครับตรงนี้ยังไม่หลุดมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับดันราคาทองคำสามารถกลับขึ้นมาปิดได้นะครับ 1,847 เหรียญนะครับซึ่งตรงนี้ทำให้ภาพโดยรวมนะครับมองว่าราคาทองคำนะครับยังคงเคลื่อนไหวในกรอบเดิมๆนะครับโดยมีทิศทางหลักก็ยังมองว่ายังมีโอกาสย่อได้อยู่ครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับปรับเปลี่ยนเพียงแค่2ครั้งนะครับ โดยราคาฝั่งขายอยู่ 30,000 นะครับซื้ออยู่ 30,100 ปรับเปลี่ยนประมาณ300นะครับส่วนราคาเรียลไทม์ของทาง Ausiris เองนะครับอยู่ 30,000 กับ 42นะครับสำหรับฝั่งลูกค้าขายนะครับฝั่งซื้ออยู่ 30,000 กับ 82นะครับ ปรับเปลี่ยนอยู่ประมาณ295ครับตัว spot เองยืนโซน 1,851 1,852 เหรียญครับมาดูกันต่อครับสำหรับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีการประกาศ ในช่วงเวลานะครับ ตอนเวลา 1:15 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP นะครับซึ่งตรงนี้ คาดการณ์นะครับ คาดการณ์อยู่ที่ 295,000 ตำแหน่งนะครับคาดการณ์ว่าจะประกาศออกมามากกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ 247,000 ตำแหน่งนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำครับ แล้วก็ถัดมาครับในช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลข จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับซึ่งตรงนี้คาดการณ์อยู่ที่ 210,000 ตำแหน่งนะครับซึ่งคาดการณ์เท่ากับคราวที่แล้วที่ประกาศไว้ 210,000 ตำแหน่งเช่นเดียวกันครับซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์นะครับก็จะเป็นปัจจัยบวกกับลบต่อราคาทองคำครับสำหรับราคาค่าเงินดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็ ปรับตัวนะครับอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยครับอยู่ที่ 102 เหรียญ.23 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับก็ปรับตัวนะครับอ่อนค่าลงมานะครับลงไปทดสอบช่วง 101 เหรียญ.65 จนถึง 101 เหรียญ.33 นะครับซึ่งเป็นโซนบริเวณแนวรับแล้วก็ตรงนี้ไม่หลุดนะครับก็มีการ ปรับตัวนะครับเด้งกลับขึ้นมานะครับแข็งค่ากลับขึ้นมานะครับสำหรับค่าเงินดอลลาร์แต่ทีนี้เมื่อแข็งค่ากลับขึ้นมาครับก็ต้องดูครับว่าในกรอบนะครับก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเรามองว่าตรงนี้ยังไม่มีกราฟเกิดขึ้นนะครับ ตรงโซนนี้ครับราคาตัว spot นะครับของค่าเงินดอลลาร์เคยปรับตัวนะครับอ่อนค่าลงมาทดสอบนะครับในรอบแรกแล้วก็ไม่หลุดนะครับ แล้วก็เด้งปรับ แข็งค่ากลับขึ้นไปนะครับ รอบที่ 2 ปรับตัวลงมานะครับแข็งอ่อนค่าลงมาแล้วก็ปรับหลุดนะครับ ซึ่งนี้เมื่อปรับหลุดแล้วเมื่อราคาปรับตัวขึ้นมานะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าโซนเนี้ยจากแนวรับก็จะกลายเป็นแนวต้านนะครับว่าจะสามารถนะครับแข็งค่ากลับขึ้นไปได้ไหม และโดยเฉพาะนะครับในส่วนของ ตัวแนวโซนนะครับ102เหรียญ.87นะครับโซนบริเวณนี้ครับ ว่าจะสามารถกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ จะแข็งค่ากลับขึ้นไปได้ไหม ถ้ายังไม่ได้ สำหรับค่าเงินดอลลาร์ก็ยังมีภาพที่จะปรับอ่อนค่ากลับลงมาก่อนครับ ทีนี้มาดูส่วนของค่าเงินบาทนะครับ ตอนนี้อยู่ 34.36 นะครับ ก็อ่อนค่ากลับขึ้นมานะครับ หลังจากที่ปรับตัวแข็งค่าลงไปทดสอบนะครับ ช่วงแนวรับ 33.97 นะครับ ซึ่งเป็นโซน แนวรับเดิมๆเลยครับ ก่อนหน้านี้ครับ ก็เคยลงมาทดสอบเหมือนกันนะครับ ลงมาแล้วก็ปรับตัวอ่อนค่านะครับ จนสามารถเบรกแนวต้านโซนบริเวณ 34.43 ถึง 50 อ่อนค่าขึ้นไปได้นะครับ แล้วรอบหลังเมื่อมีการปรับแข็งค่าลงมานะครับ ตรงนี้ไม่หลุดนะครับ รอบแรก รอบที่2เริ่มไม่หลุดนะครับ ทีนี้เมื่อปรับตัวอ่อนค่ากลับขึ้นมาแล้วสำหรับค่าเงินบาทนะครับ ก็ต้องดูแหละครับว่าโซนกรอบแนวต้านตั้งแต่ 34.43 ขึ้นไปนะครับ ว่าตรงนี้จะสามารถอ่อนค่าผ่านขึ้นไปได้ไหม ถ้ายังไม่ได้ก็มีโอกาสครับที่ค่า ในส่วนของค่าเงินบาทนะครับ ก็มีโอกาสครับที่จะ สลับแข็งค่ากลับลงมาได้อยู่เหมือนกันครับ ภาพโดยรวมสำหรับค่าเงินบาทนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะแข็งค่าได้ครับ ถ้าหากยังไม่ผ่านช่วงแนวต้าน 34.43 ขึ้นไปถึง 50 นะครับ ตรงนี้ก็มีโอกาสปรับลงมาก่อนครับ ทีนี้มาต่อกันด้วยที่ตัว spot ราคาทองคำนะครับสำหรับตัว spot ราคาทองคำก็พยายาม rebound กลับขึ้นมานะครับ ตอนนี้อยู่ 1,851 เหรียญนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในช่วงเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนวานก็ ปรับตัวลงมานะครับ ทดสอบแนวรับโซนบริเวณ 1,828 เหรียญโซนนี้นะครับ ไม่หลุดก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ แล้วก็ดันราคาทองคำขยับขึ้นมานะครับ สามารถปิดโซน 1,847 เหรียญได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้มองว่าราคาทองคำนะครับ โดยรวมนะครับก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบเดิมๆนะครับ โดยที่ทิศทางหลักก็ยังมองว่ายังมีโอกาสย่อได้อยู่ครับ ซึ่งตรงนี้ครับที่มองว่าสำหรับตัว spot ราคาทองคำนะครับว่าอย่างแรกเลยนะครับ มองว่ายังมีโอกาสย่อได้อยู่ เพราะว่า จะเห็นได้ว่าราคาก่อนหน้านี้ครับตัว spot ราคาทองคำพยายามขึ้นมาทดสอบโซนบริเวณนี้ครับ ตั้งแต่โซน 1,800ประมาณสัก 65 เหรียญนะครับรอบหลังก็ 69 เหรียญนะครับตรงนี้ไม่ผ่านแล้วก็ปรับลงมานะครับแล้วก็รอบล่าสุดนะครับขึ้นไปประมาณสัก 1,863 เหรียญไม่ผ่านก็ปรับลงมานะครับดังนั้นสำหรับตัวสปอตราคาทองคำนะครับก็ต้องดูครับว่าณปัจจุบันก็พยายามดันราคาขึ้นมาก็ต้องดูครับว่าโซนแนวต้านเดิมครับตั้งแต่ 1,856 เหรียญ 1,865 เหรียญนะครับตรงนี้ว่าจะสามารถผ่านได้ไหมถ้ามองภาพว่าถ้าสามารถผ่านได้นะครับก็จะสามารถเบรกขึ้นไปโดยเต็มที่นะครับมองโซนบริเวณ 1,874 เหรียญนะครับว่าจะผ่านต่อได้หรือไม่นะครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านจริงๆนะครับในโซนช่วง 1,856 เหรียญ 1,865 เหรียญนะครับตรงนี้ มองว่าถ้ายังไม่ผ่านขึ้นมานะครับโซนเดิมเลยเห็นว่าโซนเดิมเลยนะครับถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะสลับ ปรับลงมาก่อนนะครับโดยนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบในรายวันนะครับที่มีสถานะซื้อไว้แล้วนะครับก็มองว่าถ้าขยับขึ้นมานะครับโซน 1,856 เหรียญราคาไทยอยู่ 30,110 นะครับแล้วก็ถัดมา 1,865 เหรียญนะครับอยู่ที่ 30,250 ครับตรงนี้แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรก่อนครับหรือถ้าขายบางส่วนแล้ว ต้องรอลุ้นครับว่าจะผ่านโซนแนวต้านโซนนี้ได้ไหมถ้าผ่านได้โอเคค่อยไปพิจารณาขายเพิ่มเต็มที่ครับผมมอง 1,874 เหรียญราคาไทยก็อยู่สักประมาณ 30,380 370 แถวๆโซนนี้ครับเพราะว่ากรอบโซนนะครับช่วง 1,850 เหรียญขึ้นมาจนถึง 1,860 เหรียญนะครับถึง 70 เหรียญนะครับ อาจจะเห็นได้ว่าโซนกรอบเนี้ยครับ ถ้าเราตีเนี่ยแล้วเราลากยาวมาเลยนะครับ เราลากมานี่เลย เราตีกรอบโซนอย่างนี้นะครับก็จะเห็นภาพว่า ราคาทองคำพยายามดันราคาขึ้นมานะครับพยายามปรับตัวขึ้นให้ได้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้าที่เคยปรับตัวนะครับทำหลุดโล 1,860 เหรียญลงมานะครับแล้วก็ปรับตัวลงต่อเนื่องถูกไหมครับจากตรงนี้เหมือนกันครับเช่นเดิมครับเคยเป็นแนวรับ โซนบริเวณนี้ครับ เคยเป็นแนวรับถูกไหมครับปัจจุบันพอทองคำขยับขึ้นมาตรงกรอบโซนนี้ครับก็จะเป็นแนวต้านดังนั้นถ้าจะขึ้นต่อก็ต้องสามารถชนะโซนแนวรับนี้ให้ได้ครับตั้งแต่ 1,865 ขึ้นไปจนถึง 70 เหรียญ 74 เหรียญเนี่ยครับให้ได้เพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้ มองว่าถ้ายังไม่ได้นะครับ เหมือนเดิมเลยครับภาพกรอบเดิม ที่บอกว่าเป็นลักษณะ อยู่ในกรอบเดิมๆเลยครับก็คือกรอบแนวต้านเดิมก่อนหน้านี้ครับที่ขึ้นมาทดสอบ 1,856 เหรียญ 1,865 เหรียญเกือบ 70 เหรียญถูกไหมครับ กรอบเดิมเลยครับมองว่าถ้าขึ้นมาเนี่ยไม่ผ่านย่อกลับพอย่อกลับลงมานะครับ พอย่อกลับลงมา โซนเนี้ยครับ จะเห็นได้ว่าเป็นจุดกรอบเดิมครับที่หลังจากที่ปรับตัวหลุดลงไปแนวรับด้านล่างคือ 1,786 เหรียญไหมครับไม่หลุดแล้วก็ฟอร์มตัวจนสามารถเบรก 1,830 เหรียญขึ้นมาได้ถูกไหมครับเมื่อขึ้นมานะ ก็ขึ้นไหวอยู่ในกรอบเดิมครับลงมาอย่างเมื่อคืนนี้ครับยังสามารถยืนโซนนี้ได้ครับ ยังสามารถยืนโซนนี้ได้ 1,828 เหรียญก็เลยทำให้มองว่ายังถือว่าอยู่ในกรอบเดิมครับเพราะตรงนี้เคยมาทดสอบแล้วเหมือนกัน นะกราฟแท่งเทียนแท่งนี้ครับ เคยมาทดสอบไหมไม่หลุดแล้วก็ดิดกลับ นะครับเหมือนกันดังนั้นก็เลยมองว่าเมื่อปรับตัวลงมานะครับ แล้วไม่หลุดนะครับถือว่าอยู่ในกรอบเดิมเนี่ยก็มองครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ รอซื้ออยู่นะครับแล้วเล่นรอบในวันและเล่นระยะสั้นนะครับก็มอง 1,839 เหรียญครับราคาไทยอยู่ 29,915 นะครับถัดมา 1,828 เหรียญราคาไทยอยู่ 29,760 นะครับเป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับแต่ถ้าราคาหลุดต่ำกว่าสัก 1,819 เหรียญลงไปอาจจะต้องพิจารณาการตัดขาดทุนนะครับอันนี้สำหรับคนที่เล่นรอบระยะสั้นนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่เล่น ระยะกลางนะครับถ้าเล่นระยะกลางก็ ถึงยาวนะครับอาจจะต้องรอดูสักนิดหนึ่งครับว่าลงมาแล้วหลุด 1,828 เหรียญไหมถ้าลงมาแล้วลงมานะครับ ไม่หลุดต่ำกว่ากรอบโซนแถวเนี้ยกรอบเดิมโซนเดิมเนี่ยครับที่เขาฟอร์มแรงซื้อครับสะสมแรงซื้อแล้วดีดกลับไปตรงเนี้ยค่อยมาพิจารณาเพิ่มในการ ซื้อเพิ่มนะครับสำหรับคนเล่นระยะกลางถึงยาวนะครับก็อาจจะช่วงสักตั้งแต่ 1,800 ถ้า วัดนะครับตั้งแต่ 1,820 เหรียญลงมาจนถึง 1,810 เหรียญเนี่ยครับก็ค่อยพิจารณาเพิ่มว่ายืนโซนนั้นได้ไหมถ้ายืนได้ก็ค่อยเก็บบางส่วนครับ แล้วก็สรุปตรงนี้ครับ ก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ก็สรุปครับตรงนี้ยังมองว่าทิศทางนะครับของราคาทองคำยังเคลื่อนไหวในกรอบเดิมๆนะครับ กรอบเดิมๆแล้วก็หลักๆก็ยังมองมีโอกาสย่อครับถ้ายังไม่ผ่าน 1,856 หรือ 1,865 เหรียญนะครับแล้วก็ เสริมนิดนึงครับก็มองว่าอาจจะลักษณะ เคลื่อนไหวในกรอบอย่างนี้ถูกไหมครับแล้วก็มองว่าอาจจะเป็นลักษณะไซด์เวย์ไปแทนอย่างเงี้ยครับออกด้านข้างไปก่อนถ้ายังไม่เบรกแนวต้านด้านบนหรือหลุดแนวรับด้านล่างนะครับ แล้วก็ก่อนจบกันไปครับตรงนี้ฝากท่านผู้ฟังนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันสักนิดครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อไม่ให้พลาดสำหรับบทวิเคราะห์ราคาทองคำแต่ช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะครับครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Ausiris สแกนเลยครับ